สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้นะคะ พบพ้อยายสิทธิ์คือเก่าค่ะ มื้อนี้ค่ะ ยายสิทธิ์สินำเรื่องราวความน่ารักของสองพ่อลูกนะคะ มาฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับของอ๊ะอาย สกุณาภรณ์กับพ่อจ๋าพงศกรนะคะ เป็นภาพเป็นโมเมนต์เป็นบรรยากาศที่หลายๆ คนอยากสิเห็นค่ะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนะคะ ก่อนขึ้นทำการแสดงนะคะ ทางด้านพ่อจ๋าเพิ่นนะคะ ได้พาลูกสาวไปเล่นเด้งดึงพี่น้อง เพราะว่าอยู่ใกล้ๆ หม่องทำการแสดงน่ะพี่น้อง สิมีเวทีสไลเดอร์ แล้วก็เป็นเด้งดึงจะอยู่นำกันนะคะ แล้วอีหล่าน้อยของเฮาค่ะ เพิ่นก็อยากไปเล่นเด้งดึง เป็นภาพที่น่ารักมากๆ ค่ะ ได้สร้างความสุขให้แฟนคลับ FC คนที่เห็นค่ะ อ๊ะอาย สกุณาภรณ์ไปเบิ่งไปเห็นตอนที่น้องเล่นเด้งดึงพี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่าเด็กส่ำนี้น่ะ คือเด็กมากๆ ค่ะ ขณะที่เขาบ่ได้ขึ้นเวทีอะ ไม่ได้ขึ้นเวที คือเด็กทั่วไป เด็กโรงเรียน ป.5 ป.6 นี่แหมพี่น้อง กระโดดโลดเต้นอยู่เทิงเด้งดึงค่ะ กระโดดสุดแข้งสุดขาพี่น้อง แล้วเป็นความสุข พ่อจ๋าเพิ่นก็อยู่ข้างเวที เบิ่งการละเล่นของลูก ถือว่าเป็นภาพเป็นบรรยากาศที่แม่ๆ หลายคนเห็นต่างก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากให้พ่อจ๋าพงศกรนะคะ นำภาพหรือว่าโมเมนต์ที่ได้อยู่กับลูกแบบนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นดูๆ ว่าซั่นพี่น้องคะ แล้วยายสิทธิ์สิมาเว้ามื้อนี้ก็คือเป็นการที่แบบว่า เด็กคนนี้น่ะ ทำไมเวลาที่น้องยังไม่ได้ขึ้นเวที ยังไม่ได้สวมมงกุฎ ยังไม่ได้สวมหน้ากากทำการแสดง คือเด็กมากๆ อีหยังประมาณนี้พี่น้อง แต่พอขึ้นเวที ทำไมเก่งอย่างนี้ ทำไมสง่าอย่างนี้แหมพี่น้อง เป็นหยังคือสวยสง่า เป็นหยังคืองาม เป็นหยังคือไว้วาดไว้ทรงงามแท้จั่งซี้พี่น้อง เหมือนเด็กทั่วไปเลย ยายสิทธิ์เห็นภาพนั้น ยายสิทธิ์จะบอก โอ้โห นี่เหรอ อ๊ะอาย อ๊ะอาย แต่เวลาขึ้นเวทีน้องเก่งมากๆ แล้วทำได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกบททุกบาทค่ะ แต่สิ่งที่แม่ๆ มีความสุขนั่นก็คือเป็นโมเมนต์ที่พ่อจ๋าลูกจ๋านะคะ เพิ่นได้อยู่นำกันเป็นเวลาว่างของเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง เป็นเวลาส่วนตัวนะคะ มื้อวานนี่นะคะ ไปทำการแสดงอยู่ที่ศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ ขอบอกเลยว่าพี่น้องทางศีขรภูมิพี่น้องคะ เต็มอึ้งตึงล้นหลามอีกแล้วค่ะ ไปให้การต้อนรับกับหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เหมือนทุกที่ที่ไปทำการแสดง คนหลายแฮงอีหลีพี่น้องคะ โอ้โห ถือว่าช่วงนี้ ทุกสถานที่ที่ไปทำการแสดงก็คือเต็มอาญะพี่น้องคะ แล้วสำหรับแฟนคลับ FC ของเสียงวิหค นกพงศกรของค่ำคืนวันที่ 12 12 เนาะวันที่ 12 วันนี้เนาะ เสียงวิหกทำการแสดงอยู่ที่งานงิ้วค่ะพี่น้องค่ะงานงิ้ว อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นพี่น้องคะบอกได้เลยว่างานนี้ห้ามพลาดพี่น้องถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเป็นงานที่หลายคน ไปร่วมตัวกันอยู่หันเชื่อมั่นว่าค่ำคืนนี้นะคะเสียงวิหกรับรองได้เลยว่าคน สร้างประวัติศาสตร์อีกแน่นอนค่ะสำหรับอ๊ะอายสกุณาภรณ์นะคะถือว่าเป็นเด็กน้อยที่มีอานุภาพเป็นเด็กน้อยที่ สร้างความสุขสร้างความสนุกสนานให้กับแม่ๆแฟนคลับ FC ได้ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องค่ะเป็นบรรยากาศที่น่ารักนะคะแล้วสำหรับมื้อวานเนาะค่ะ เป็นภาพของพี่จ๋านะคะพูดถึงน้องดนหน่อยนะคะพี่น้องอัปเดตอาการน้องดนด้วยนะคะเพราะว่าดนธนาดลค่ะได้ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วนะคะแต่ก็ยัง พักอีกมื้อนึงบ่ได้ขึ้นโชว์นะคะก็ได้มีโอกาสมานั่งวาดรูปได้มานั่งเล่นกับน้องสาวนะคะกับน้องจ๋านะคะซึ่งขอบอกว่าพี่ดนธนาดลก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่มีความสำคัญมากๆกับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์เพราะว่าทั้งสองคนเป็นอ้ายน้องที่น่ารักมากๆเป็นอีหยังที่แฟนคลับ FC เรียกร้องมาหลายอยากเห็นโมเมนต์ พี่จ๋าน้องจ๋าที่ได้อยู่นำกันนะคะแล้วมื้อวานพี่น้อง อ้ายดนเพิ่นนะคะบ่ได้ขึ้นโชว์กะมานั่งเล่นอยู่กับน้องมาระบายสีอยู่ข้างเด้งดึงนั่นแหละพี่น้องอันนี้คือเฮามาเว้าถึงความเป็นธรรมชาติหลายๆคนบ่ค่อยได้เห็นน่ะพี่น้องเป็นภาพเป็นบรรยากาศที่หลายคนไม่ค่อยได้เห็นนะคะส่วนมากก็จะเห็นแต่น้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์อยู่บนเวทีที่น้องทำการแสดงอีกหนึ่งบทบาทแต่บทบาทของการเป็น เด็กน้อยธรรมดาคนหนึ่งที่หลากหลายคนไม่ค่อยได้เห็นนะคะแล้วมื้อวานก็สิได้เห็นการที่น้องได้มาโชว์อีกหนึ่งคาแรคเตอร์มา อีกหนึ่งคาแรคเตอร์ของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ที่ไม่ใช่เป็นการแสดงนะคะซึ่งเป็นการที่อ๊ะอายสกุณาภรณ์ก็เหมือนเด็กแฟนคลับ FC คนที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะน้องดนธนาดลค่ะตอนนี้นะคะอาการน้องก็ดีขึ้นแล้วค่ะคิดว่ามื้อแลงนะคะทำการแสดงอยู่ที่งานงิ้วขอนแก่นนะคะคิดว่าถ้า แข็งแรงดีพอนะคะน้องดนก็บอกว่าสิขึ้นทำการแสดงนะคะอยากให้พี่น้องแฟนคลับ FC นะคะได้ฟังคำเว้าจากปากของน้องดนธนาดลเองนะคะที่ เพิ่น ได้มาชี้แจงอาการของเพิ่นนะคะพี่น้อง
เป็นจั่งใดครับผมอาการ
ดีขึ้นแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้พักอีกมื้อหนึ่งครับ
พักอีกมื้อนึงเนาะ พักเบิ่งอาการก่อนเนาะพี่น้องครับผม มื้อนี้มีไลฟ์สดพร้อมพี่น้อง ก็สิว่าบ่เห็นธนาดลเทิงฮ้าน เห็นธนาดลพักอยู่เด้อครับพี่น้อง
มื้ออื่นครับ คันอยู่ดีมีแฮงมื้ออื่นก็สิเซา
ครับ
ก็สิไคแน่
ครับผม เป็นกำลังใจให้ธนาดลเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้ขึ้นไลฟ์นะครับผมมื้ออื่นพบพ้อกัน
บ่ได้ขึ้น
ฉายแฮงเนาะ
ขอบคุณกำลังใจพี่น้องส่งมอบให้ซุมื้อซุมื้อ เดิกๆ อยู่กับตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่ง มองใหม่
เป็นกำลังใจครับพี่น้อง
แม่นครับ กำลังใจดีจากพี่น้องมอบให้ ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเด้อ
ครับผม เป็นกำลังใจให้ธนาดลเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย
นี่ค่ะพี่น้อง คืออาการน้องดลธนาดลได้ออกมาอัปเดตอาการของตนเองนะคะ ถ้ามื้อแลงนี้นะคะบ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลงหรือว่าบ่มีอิหยังผิดพลาด น้องดลธนาดลก็คงจะได้ขึ้นทำการแสดงนั่นเองพี่น้องค่ะ แล้วมื้อวานเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้มานั่งเล่นนะคะ เป็นภาพเป็นบรรยากาศที่พี่ดลธนาดลนะคะ ได้มานั่งเล่นวาดรูปกับน้องนั่นเองพี่น้อง เป็นภาพเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆ สำหรับพี่ดลธนาดล พี่จ๋าของน้องอายเนี่ย พี่น้องนั่งระบายสีอยู่ข้างเด้งดึงกับน้องวีต้านะคะ เนี่ย ตามประสาเด็กน้อยพี่น้อง ตามประสาเด็กน้อยค่ะ ความสุขของเด็กน้อย เด็กอีหลีพี่น้องค่ะ เวลาอย่างนี้เนาะ ก็คือเด็กๆ นั่นเองนะคะ เป็นเด็กมากๆ เป็นอะไรที่บ่คิดว่าพอขึ้นเวทีแล้วน้องสิเก่งได้ขนาดนั้น บ่คิดว่าน้องสิสวมบทบาทตีบทบาทได้เด็ดขนาดนั้นนะคะ พี่น้องคะ นี่แหละค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ยายสิทธิ์เองก็นำเรื่องราวนะคะ โมเมนต์หรือว่าบรรยากาศน่ารักน่ารักของพ่อจ๋าพงศกรนะคะ ที่เพิ่นได้พาลูกนะคะ เพิ่นไปเล่นให้ความสุขกับลูกนะคะ นั่นก็คือน้องนะคะ เป็นเด็กน้อยที่อยากเล่นสไลเดอร์ อยากเล่นเด้งดึงเหมือนเด็กทั่วไปนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ก็นำภาพบรรยากาศหรือว่าเป็นความน่ารักของสองพ่อลูกนะคะ นำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็นำเสนอเรื่องราวของอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ ให้พี่น้องได้รับทราบส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ